เฮ้ยนะดูนี่สิ
ฮะ อะไรนะ นี่มันข้อสอบกลางภาควิชาคณิตนี่
โชคดีนะเพื่อนเอาไปใช้เลย
แต่ว่ามันผิดนะสิ เราจะทำยังไงกันดี
พวกเธอกำลังคุยอะไรกันอยู่หรอ
ไม่มีอะไรหรอก
แน่ใจหรอ
แน่ใจสิ
แน่ใจ
เฮ้อ ถ้าฉันใช้ข้อสอบนี้จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าโดนจับได้จะทำอย่างไร ทำไมฉันต้องเจอเรื่องแบบนี้ด้วย
นัดนี่มันอะไรกันเนี่ย เธอโกงข้อสอบใช่ไหม
ผมขอโทษครับครู ขอโทษครับ ขอโทษครับ เมย์เรามีเรื่องจะปรึกษา
อะไรหรอนัด
เราบังเอิญเจอเฉลยข้อสอบ เราจะทำยังไงดี
นัดถ้าเราโกงแล้วโดนจับได้จะทำยังไง ฉันว่านายต้องมีความซื่อสัตย์นะ
เรารู้แต่ข้อสอบมันยากจริงๆนะ
เราเชื่อมั่นในตัวนาย นายจะต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง
เฮ้ย
นัดโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะเว้ย นายควรใช้มัน
แต่เรารู้สึกผิด
คิดถึงคะแนนสูงๆ คิดถึงอนาคตของนายสินัด
เราไม่ค่อยแน่ใจเลย เฮ้ย ข้อสอบหายไปไหน แล้วข้อสอบมันหายไปได้ยังไง
เธอไปลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่าล่ะนัด
ทำไมข้อสอบถึงหายไปได้
เอ๊ะ หรือว่ามีคนตั้งใจจะปล่อยข้อสอบรั่วเพื่อให้เราสับสน
และเราจะทำยังไงกันดีล่ะ
เราจะต้องหาข้อสอบให้เจอ
ใช่ เราจะช่วยนายค้นทุกที่ที่นายไปเมื่อวาน
ครูครับผมขอโทษครับ ผมบังเอิญเจอข้อสอบ แต่ตอนนี้มันหายไปแล้วครับ
ขอบใจนะที่มาสารภาพความจริง
ผมรู้สึกผิดจริงๆครับครู
ไม่เป็นไร เดี๋ยวครูจะช่วยแก้ปัญหานี้เอง ครูชื่นชมในความกล้าหาญและความซื่อสัตย์ของนัทนะ ขอบคุณที่มาสารภาพความจริง
เธอเราว่านัททำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว
ใช่ใช่ทำถูกต้องแล้ว
เยี่ยม
ครูครับ พวกผมก็มีเรื่องที่จะสารภาพเหมือนกันครับ จริงๆแล้วเรื่องทั้งหมดผมเป็นคนทำเองครับ ผมแค่อยากรู้ว่าจะมีคนโกงข้อสอบไหม พวกผมขอโทษครับ พวกเราขอโทษนะ
ครูภูมิใจในตัวนัทและพวกเธอสองคนมากนะ พวกเธอเป็นตัวอย่างที่ดีให้เพื่อนๆ
ขอบคุณครับครู ผมจะพยายามเป็นคนดีและซื่อสัตย์ต่อไปครับ